ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือใบลิ้นกระบือเนาะพี่น้องเนาะเป็นใบลิ้นกระบือด่างเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบบัวสายเนาะพี่น้องเนาะกลีบบัวสายแต่งกระทงหรือว่าพี่น้องจะเอาไปแต่งบายศรีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะโดยการใช้ใบลิ้นกระบือเฮ็ดพี่น้องจ๋าใบลิ้นกระบือนี่พัชชาเด็ดมาแล้วก็ผึ่งลมไว้ให้เพิ่นเหี่ยว บ่ถึงกับเหี่ยวดอกพี่น้องให้เพิ่นนิ่มหั้นนะเวลาเอาพับเพิ่นจะบ่กรอบเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พัชชาเลือกใช้ใบลิ้นกระบือด่างเพราะว่าเพิ่นใบใหญ่ดีพี่น้องจ๋าเนาะ อันดับแรกเลยพี่น้องจ๋าเราจะพับเป็นกลีบบัวสายแนวนี้จะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองจ้ะ พับเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นหันหลังกลับจ้ะ แล้วพัชชาก็จะใช้ดอกพุดปออ่อนดอกพุดปลอมหัวดอกพุดสด หนึ่งดอกวางลงไปพับขวา พับซ้าย นี่แล้วก็ปล่อยอันนี้ออกมาจ้ะ เราก็จะได้เป็นกลีบบัวสายพี่น้องจ๋านี่ใช้แม็กแม็กไว้จ้ะ เราจะพับเป็นกลีบแบบนี้พี่น้องจ๋าประมาณเก้ากลีบเนาะนี่หนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เอื้นว่ากลีบผกาหลังจากนั้นเราก็พลิกกลับหลังปั๊บ วางดอกพุดลงไป พับขวา พับซ้าย ปล่อยที่เราพับไว้ออกปล่อยมือออกจ้ะนี่ เพิ่นก็จะได้เป็นกลีบ บัวสายเนาะแล้วก็แม็กไว้จ้ะใครสนใจแม็กพี่น้องจ๋า แม็กปากกว้างใส่ได้สองแถวเด้อพี่น้องเด้อสองร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางพัชชาจะจัดส่งพรุ่งนี้ใครสนใจก็ทักข้อความมาเนาะใครทักข้อความมาแล้วพัชชาบ่ได้อ่านให้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปเลยว่าพัชชาอ่านข้อความด้วยอ่านแชทด้วยว่าสั้นก็โทรมาตามเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่เด้อพี่น้องเด้ออืม ครับพัชชากสิขอตัวเฮ็ดอันนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะ พอเราได้กลีบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปัดดอกไม้กับใบอันนี้ออกก่อน นี่จ้ะพอเราได้กลีบแบบจำนวนที่เราต้องการแล้วไปเท่ากับจับกลีบนี้พี่น้องจ๋ามาแม็กรวมกันจ้ะนี่จ้ะ แม็กรวมกันเลยจ้า นี่เรียงกันไปเลยตามภาพเลยเด้อพี่น้องเด้อ ชั้นที่หนึ่งหนึ่งกลีบชั้นที่สองสองกลีบ ชั้นที่สามก็สามกลีบ นี่จ้ะ เรียงกันเลย เรียงกันเลยจะชั้นที่สามสี่กลีบ เรียงกันลงมาแนวนี้ใครอยากได้กลีบน้อยกลีบใหญ่ก็ตามแต่เลยจ้ะ เรียงให้สวย กลีบมันจะได้สวยพี่น้องจ๋า ถ้าเรียงบ่สวยกลีบก็บ่สวย เห็นบ่ กลีบตัวนี้เพิ่นจะโค้งงอโดยที่เราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยพี่น้อง กรรไกรค่อยไปใส่ละ หลังจากนั้นเราก็ตัดแต่งออกพี่น้องจ๋า ก็สิได้เป็นกลีบลักษณะแบบนี้พี่น้องสวยบ่จ๋า กลีบตัวนี้พี่น้องจ๋าจะเอาไปแต่งกระทงก็ได้พี่น้อง หรือแต่งพานบายศรีก็ได้จ้ะ เป็นกลีบบัวหงายแบบนี้ก็ได้จ้ะ นี่ หรือจะเป็นกลีบบัวคว่ำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่จ้ะพี่น้องจ๋า บ่ต้องใส่ลวดพร้อมแล้วก็สวยงาม พอเราแม็กเข้าไปแล้วเพิ่นจะออกมาเป็นรูปลักษณะที่โค้งงอแบบนี้เลยพี่น้อง ก็จะสวยเนาะ แล้วก็มีสีสันที่โดดเด่นพี่น้องจ๋า สีสันที่โดดเด่นจากใบกระบือเนาะจ้ะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า นี่พัชชาฉีดน้ำให้สดชื่นละเบิ่งใกล้ๆจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องจ๋า สวยงามอีหลีจ้ะ เอาใบตองเฮ็ดก็ได้พี่น้องจ๋า ไผบ่มีใบลิ้นกระบือก็สามารถใช้ใบตองเฮ็ดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคนที่ถามหาใบกระบือมาใบกระบือตอนนี้นะ ถามพัชชาว่ามีบ่มี แต่พัชชายังบ่ได้เอาออกขาย พัชชาให้ต้นแบบเต็มที่แล้ว เอาไปแล้วสามารถใช้งานได้เลย บ่ต้องไปปลูกให้เสียเวลา บ่ต้องไปเสี่ยงกับการที่มันจะตายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าต้นน้อยๆนะเอาไปบางคนปลูกแล้วก็ตาย บ่สามารถเอามาใช้งานได้ก็เสียดายเงินทิ่มที่ซื้อ ฉะนั้นเอาไปแล้วคือบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วเอาไปแล้วเด็ดใบใช้ได้เลยพี่น้องจ๋าเนาะ อืม เป็นอะไรเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า หากพี่น้องชื่นชอบในผลงานพัชชาก็ฝากพี่น้องเด้อกดแชร์พัชชาเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้พัชชาในเด้อจ้า กดแชร์ออกไปหลายๆแชร์จ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า